ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขณะที่เข็มนาฬิกากำลังจะชี้เวลาเที่ยงคืน เด็กๆหลายคนยังคงไม่หลับและนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทั่วโลกมีเด็กเกือบหนึ่งในเจ็ดที่อ่านเวลาบนนาฬิกาไม่ออก ในความจริงมีเด็กถึง หนึ่งร้อยสอง ล้านคนที่ไม่เคยก้าวเข้าสู่โรงเรียนเลย ในปีต่อมาได้มีการจัดประชุมสุดยอดแห่งสหัสวรรษขององค์การสหประชาชาติ ผู้นำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลกให้สัญญาว่าเด็กทุกคนจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานฟรีภายในปี สองพันสิบห้า ในปี สองพันสอง กลุ่มพันธมิตรนานาชาติเพื่อการศึกษาได้เริ่มรวบรวมพันธมิตรเข้าด้วยกัน เพื่อจัดการกับปัญหาทางการศึกษาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศยากจนทั้งหลาย ขั้นแรกสำหรับทุกๆประเทศก็คือการจัดทำแผนการศึกษาซึ่งทุกฝ่ายยอมรับได้ เมื่อประเทศกำลังพัฒนาขาดเงินทุน พันธมิตรก็จะระดมเงินเพื่อช่วยให้แผนงานดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นได้ หากจำเป็นพวกเขาก็จะทำงานร่วมกับผู้นำของประเทศเพื่อเพิ่มงบประมาณด้านการศึกษา หากเด็กผู้หญิงถูกกีดกันออกจากระบบการศึกษา พันธมิตรของเราก็จะผลักดันให้เด็กชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน หากไม่มีโรงเรียนหรือวัสดุอุปกรณ์ กลุ่มพันธมิตรก็จะช่วยเหลือด้วยการสร้างหรือซ่อมแซมห้องเรียนขึ้นมาใหม่ ให้การสนับสนุนด้านวัสดุอุปกรณ์ทางการเรียนรู้ รวมถึงสรรหาและฝึกอบรมครูด้วย แม้ว่าสงครามจะทำให้ระบบการศึกษาถูกทำลาย พันธมิตรของเราก็ยังคงยืนหยัดเพื่อกระทำภารกิจต่อไป ตั้งแต่ปี สองพันสอง เป็นต้นมา กลุ่มพันธมิตรนานาชาติเพื่อการศึกษาได้ผลักดันเด็กจำนวน ยี่สิบสอง ล้านคนเข้าสู่โรงเรียน แต่ยังคงมีเด็กอีก ห้าสิบเจ็ด ล้านคนทั่วโลกที่ยังอยู่นอกระบบ มาร่วมกันสานต่อและทำภารกิจนี้ให้สำเร็จร่วมกันเถอะครับ กลุ่มพันธมิตรนานาชาติเพื่อการศึกษา การประสานความร่วมมือครั้งที่สองระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด